ไปดูคู่ของนิวคาสเซิลหน่อย อันนี้เห็นใจนะ
อืม
ต้องบอกว่าเห็นใจเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ย คือเกมนี้เนี่ย group of อยู่ใน group of death แล้วก็ดูมา 4 นัดมันเป็นงูกินหางกันอะคือได้ทุกทีมที่จะมีสิทธิ์เข้ารอบ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยโชคร้ายมีนักเตะบาดเจ็บเยอะ
เออเอาเด็กลงอ่ะ
แต่ แล้วคือประเด็นคือเจอเปเชเนี่ยนะ
อีมิลี่อะไร
อุตส่าห์ยิงนำได้ คือนำจากทางด้านของอเล็กซานเดอร์อีซักแต่
ใช่
จะหมดเวลาอยู่แล้วอะ
เจอจุดโทษครับ
ไปเจอจุดโทษค่ะคุณผู้ชมจุดโทษเนี่ย
อืม
จุดโทษนี่น่ากังขาด้วยเอา
เออจริง
เป็นดราม่ากันอยู่เลยนะตอนนี้คือจุดโทษที่ว่าที่ได้เนี่ยแล้วเอ็มบัปเป้เป็นคนยิงเนี่ย
มันได้ยังไง
เขาบอกว่า มันบอลมันไปโดนตัวก่อน
ใช่แฉลบเข่าแล้วไปโดนข้อศอกด้วย
ไปโดนหน้าอกของลิฟราเมนโตก่อนแล้วค่อยไปโดนข้อศอก
เออ
คือมันไม่ควรเป็นจุดโทษอะ
นี่ผู้ตัดสิน รอบชิงบอลโลกนะ
นั่นน่ะสิ
ทั้งและเป็นคนดู VR ก็คือทีมงานของเขาตอนรอบชิงฟุตบอลโลกเช่นเดียวกัน
ซึ่งเรางงไอ้ประเด็นนี้มากเลยนะ ประเด็นที่แบบบอลจะอันไหนแบบไหนแฮนด์บอลไม่แฮนด์บอลกับไอ้เรื่องบอลไปโดนส่วนอื่นก่อนแล้วค่อยไปโดนมือแล้วถือเป็นแฮนด์บอลอะนึกออกปะ
เออสับสนมากเลย ครับ
สุดท้ายแล้วเป็นเอ็มบัปเป้ยิงจุดโทษลูกนี้ค่ะ แล้วก็ตีเสมอได้นะคะ ก็ทำให้ แบ่งแต้มกันไป แต่ทีนี้เนี่ย ทั้งสองทีมต้องไปลุ้นเข้ารอบกันต่อในเกมสุดท้ายนิวคาสเซิลต้องเอาชนะเอซีมิลานแล้วก็ไปลุ้นเปเชให้ไม่ชนะดอร์ทมุนด์ นึกออกปะ
ก็จาก 3เป็น 1อะครับ
สามแต้มอยู่ตรงหน้าแล้วอะ อยู่ดีๆ ก็มาเจอจังหวะที่แบบกังขาเป็นจุดโทษ
อืม
หายไปเลย2แต้ม
อืม
ก็น่าเห็นใจ ซึ่งเอ็ดดี้ฮาวหัวเสียมากค่ะบอกเลย โมโหมาก คือบอกเขาก็ยังพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
โอ้โหเก็ตยากมาก
เหตุผลคือเขามองว่าบอลนะไปโดนหน้าอกของทางลิฟราเมนโตก่อน แล้วมันเป็นการตัดสินที่แย่ แล้วเวลาที่จะให้เหลือแก้ตัวก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มีแล้วอะไม่รู้จะแก้ตัวคือนอกปะ
โหมันจริงๆมันไม่ต้องไปนั่งแก้ตัวหรอกลูกเนี้ย คำถามแรกเลยคือเดี๋ยวนี้ศอกก็แฮนด์แล้วใช่ไหม
เออ
แล้วมันไม่มี
แล้วไอ้ที่คุยกันมาตามตำราที่บอกว่าบอลไปโดนส่วนอื่นของร่างกายก่อนหรือ
โห ไอ้ฉลับ ฉลับหรือว่าโจรตัวเงี้ยไม่เข้าสักข้อเลย
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยงง <laughs> อะไรนี้เราก็งง
อันนี้คือ
อันนี้ถามคุณผู้ชมก็ได้นะ
ไม่เข้าสักข้อหนึ่งของกฎเลยนะครับเพราะว่าแคตเทนเบิร์กออกมาพูดแล้วมาร์คแคตเทนเบิร์ก
ส่ง
ผู้ตัดสินของอังกฤษอ่ะบอกยังไม่มีข้อไหนในตำราเลยว่าให้จุดโทษได้เตะจวนตัว กองหลังไม่ได้กลางมือ3ฉลับก่อนโดนแฮนด์ซึ่งแฮนด์ก็ไม่ใช่แฮนด์ด้วย elbow ด้วย
ฉลับ แฮนด์ด้วยเป็น elbow ด้วยก็เลย
คือ3ข้อนี่คือตรงไหนเนี่ย
อันนี้อยากรู้ความเห็นคุณผู้ชมกันนะ ที่ได้ชมเกมนี้แฟนจะเป็นแฟนเปเอสเชแฟนนิวคาสเซิลก็ได้มองจังหวะนี้ยังไง เพราะมันเป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากอะค่ะ
อืม